ก็จะมาทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต นั่นก็คือการเลเซอร์น้องจักนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยพลอยใช้วิธีกำจัดขนหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นการถอนโกนหรือว่าแหนบขนเนี่ยก็ยังไม่หายสักทีค่ะ วันนี้เนี่ยพลอยก็เลยได้ตัดสินใจมาเลเซอร์น้องจักที่ Bella Clinic ค่ะ โดยตั้งอยู่ที่นี่เลยแท ตึก Exchange Tower นะคะ เดินทางสะดวกง่ายๆมากเลยค่ะ เรามาดูกันว่าจะปังขนาดไหน พร้อมแล้วเริ่ม และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างใน Bella Clinic แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปปรึกษาคุณหมอกันเลยค่ะ
ก็จะเป็นตัวเลเซอร์กำจัดขนโดยตรงเลยนะครับ สามารถกำจัดขนได้ทั้งขนที่ใบหน้าเนาะหนวดเครานะแล้วก็ขนรักแร้ด้วยครับ ขนก็จะหลุดร่วงทันทีเลยหลังทำพอกลับบ้านไปก็จะหลุดร่วงเพิ่มขึ้นอีก หลังทำหนึ่งครั้งขนจะหลุดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยหมอจะนัดมาทำทุกๆสามสัปดาห์ ขนเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นสี่ระยะ เวลาเรายิงครั้งหนึ่งมันจะยิงได้แค่หนึ่งระยะ ดังนั้นขนที่เป็นระยะอื่นเขาก็จะ หมุนเวียนขึ้นมาเรื่อยๆ ดังนั้นอาจจะต้องยิงซ้ำๆๆเพื่อได้ผลเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เสร็จแล้วนะคะทุกคน ผิวเรียบเนียนเลย เพราะว่าขนจักรแร้ของเราเนี่ยหายไปหมดแล้ว ที่นี่เนี่ยไม่เจ็บไม่ร้อนไม่แสบไม่คันอะไรเลยค่ะ สบายมาก พลอยอยากจะแนะนำเลยนะคะ ใครที่มองหาเลเซอร์อันดับหนึ่งแนะนำที่นี่เลยค่ะ Bella Clinic ค่ะ ดีมาก